สวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างโควิดที่ผ่านมา
โอ้ยโควิดที่ผ่านมาเหรอเบื่อมากคือแบบไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
ใช่กินแต่อะไรเดิมๆพวกอาหารแห้งอาหารกระป๋องเนี่ยอยากออกจากบ้านมาก
อืม อืมเรามีเมนูมาแนะนำด้วยนะเนื้อแดดเดียวทำง่ายแล้วก็เก็บได้นานด้วย
เอ้ยจริงเหรอเนื้อแดดเดียวอ่ะเขาชอบกินมากทำไงอ่ะ
ใช่ ก็แค่อ่าเอาเนื้อน่ะมาหั่นเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็จะเอาไปปรุงรสตามใจชอบเลยแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งพอหมาดเสร็จแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นแล้วพอจะกินก็แค่นำไปทำให้สุกแค่นั้นเอง
โอ
ๆแล้วมัน้เก็บรักษายังไงอ่ะมันจะไม่เสียเหรอ
ก็แค่อ่านำเนื้อเนี่ยไปแช่ตู้เย็นเพื่อลดการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์แต่ว่าก็ต้องระวังพวกเชื้อราด้วยดังนั้นก่อนแช่ตู้เย็นก็ต้องแพ็คสุญญากาศก่อน
อ๋อเข้าใจแล้วคือถ้าสมมุติว่าเราแพ็คแบบสุญญากาศอ่ะเชื้อโรคหรือเชื้อจุลินทรีย์ก็จะเข้าไปเจริญเติบโตได้ยากแล้วก็เป็นการป้องกันกลิ่นแล้วก็ป้องกันการปนเปื้อนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ป้องกันเชื้อแบคทีเรียจากเนื้อแดดเดียวได้แล้วก็อย่าลืมเวลาเอาออกมาทำอาหารก็อย่าลืมดูเรื่องความสะอาดด้วยนะเพราะว่ามันจะเจอพวกแบคทีเรียพวกสเตฟฟิโลคอคคัสหรือว่าอีโคไลพวกเนี้ย
โอเคจ้ะ
โอเคได้เลย
งั้นเราไปก่อนนะมีเรียนต่อบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายเจอกัน
เจอกัน
Gotta find my way to you.